เหงื่อออกผิดปกตินะคะ อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณมีบางอย่างที่ผิดปกติไปหรือเปล่า ไปดูกันเลย 1. บริเวณหน้าผากมีเหงื่อออกมากผิดปกติค่ะ ซึ่งแสดงว่ากระเพาะอาหารของเราร้อนค่ะ บริเวณหน้าผากเนี่ยจะมีเส้นลมปราณหยางหมิงอยู่นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ไม้ตง ฝูหลิง จิงหมี่นำมาต้มรวมกัน เพื่อขับไล่ความร้อน และกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้ด้วยค่ะ 2. เหงื่อออกมากบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้านะคะ แสดงถึงอินซุยไนเลอร์ก็คืออินพร่องทำให้เกิดความร้อนขึ้นภายในนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ไม้ตง เชินตี้ เฉียนเชินนำมาต้มเป็นชาเพื่อบำรุงยิน แล้วก็ขับไล่ความร้อนออกไปได้ด้วยค่ะ 3. เหงื่อออกมากบริเวณหลังค่ะ ซึ่งแสดงถึงหยางพร่องหรือว่าไตพร่องนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณหลังของเราเนี่ยมีเส้นลมปราณตูมาและก็ผังกวนจิงไหลผ่านอยู่ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้ฉูตี้ หวงจิง ซางเชินนำมาต้มเป็นชาเพื่อบำรุงไตและบำรุงหยางของเราได้ด้วยค่ะ 4. เหงื่อออกบริเวณหน้าอก แสดงถึงซินชี่ซุยหรือว่าซินชี่ปู้จู่นะคะ ก็คือลมปราณของหัวใจไม่พอหรือว่าพร่องนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ต่างเชิญ ไม่ตรง อู่เว่ยจื่อนำมาต้มรวมกัน เพื่อบำรุงซินชี่และก็ซินอินนะคะ เหงื่อออกมากกว่าปกติ อย่ามองข้ามกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย